ถอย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  อยู่กับร้อยตันเบอร์สี่ ของพี่ภาวัตครับ เครนร้อยตันเดี๋ยวเราจะพามาดู คันนี้ครับ ห้าสิบตัน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับเครนห้าสิบตันของ ทีมงานบิ๊กเครนเหมือนเดิมฮะ คันนี้ สวยด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู เขาทำอะไรกัน โอ้ หมดแล้ว ถึงดินหรือยัง เหลือกี่รอบเนี่ย ตั้งสุด ยืดสุด เหลือในโนนอยู่ประมาณหกรอบ โอ้ทำไมมันเหลือสั้นจัง มันน่าจะแปดนะ ธรรมดามันต้องเหลือแปดรอบ อันนี้ก็เป็นรอกรอกเล็กนะฮะ ตรงนี้รอกใหญ่ ตรวจสภาพรถกลับ เข้าอู่
เก่าๆไม่ขาย ไอ้ไอ้ผมผมฟ้องเลยนะ
ไอ เวลาเขาขายเขาก็ขายคันใหม่แต่ขายคันเก่ามันไม่ได้ราคาเขาต้องขายคันใหม่ๆ นี่ใครสนใจนะครับติดต่อจานบอล
เขาขายกัน
จานบอลขายเท่าไหร่ครับจะขายเท่าไหร่
เขาขายกันเก่าๆเลยพี่
เออขายขายเท่าไหร่คันนี้
ไม่รู้ เขามีราคาในใจเขาแล้ว
ใครอยากได้ก็มาติดต่อซื้อเอาเดอร์นี่ ปล่อยปล่อย อันนี้สภาพภายใน อันนี้ก็สภาพคนขับ คนขับหล่อ รถก็สวย นี่ใครได้รถคันนี้ไปนี่ถือว่า สภาพโอเคมากนะ ระบบเป็นไงมั่งคันนี้
เปี้ย
เปี้ยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องมาดูให้เห็นกับตาด้วยตัวเองใครที่ จะซื้อเนาะเพราะว่าได้ได้ข่าวว่าคันนี้เขาปล่อย เขาปล่อยออก แต่ว่าสภาพ โดยรวมถือว่า ใช้ได้เลยครับสภาพสีก็ยังสวย สภาพภายในนี่คนขับนี่ นี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับรักษาดี เดี๋ยวพาไปดูว่ารถรุ่นนี้ปีอะไร โอ้จะปี หนึ่งเก้าเก้า ยังไม่ถึงปีสองพันนะครับเหลือปีเดียว สภาพใช้ได้ถังน้ำมันใหญ่สองถัง ล้อใหม่ สวยครับสวย นี่ สลิงก็ตามสภาพนะครับเพราะว่าสลิงใช้งาน ถือว่ายังใช้ได้ เนี่ยใหม่ๆเลย สลิง สภาพโดยรวมนี่ถือว่าสวยมากครับเนี่ย ล้อใหม่สี่ล้อเลย คันนี้ ตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพกลับมาจากหน้างาน โอเคครับ โดยรวมถือว่าผ่าน สวยงามครับคันนี้